วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ ทุ่งดอกเก๊กฮวยนะคะ ที่วังสองนครค่ะ อำเภอปักธงชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ หรือโคราชค่ะ บานแล้วเธอ ทุ่งดอกเก๊กฮวย จุดเช็คอิน ถ่ายภาพสุดเก๋แห่งปักธงชัยค่ะ ฤดูดอกไม้บานกับบรรยากาศสุดแสนจะแจ่มแจ๋ว ทุ่งดอกเก๊กฮวย แตกดอกเหลืองสีทองนะคะ เบ่งบานสะพรั่งเต็มทั่วท้องทุ่งค่ะ ในบรรยากาศริมเชิงเขาสุดฟินค่ะ จะอยู่ใกล้ภูเขานะคะ นอกจากนี้ยังมีทุ่งดอกไม้อีกหลากหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งดอกคอสมอส ทุ่งดอกดาวกระจาย ทุ่งดอกบานชื่น ทุ่งดอก ชวนชม เป็นต้นค่ะ นอกจากทุ่งดอกเก๊กฮวยและทุ่งดอกไม้นานาพันธุ์แล้ว ยังสามารถเดินชมพันไม้ สิบสอง สายพันธุ์หลายร้อยต้นค่ะ มีต้นไม้มงคลประจำ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดด้วยนะคะ ดอกดอนหญ้าหรือควีนสิริกิติ์ที่สวยงามก็มีค่ะ พันไม้ดอกไม้ประดับมากมายค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดวงรวงผึ้งดอกไม้ประจำพระองค์ในรัชกาลที่สิบหรือรสิบนะคะ ก็มีค่ะ หรือว่าจะขึ้นไปกราบขอพรพระธาตุ และพระบรมสารีริกธาตุค่ะ กราบขอพรพระพุทธรูปปางนาคปก แกะสลักด้วยหินก้อนใหญ่ค่ะ ที่เป็นสีธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟร้านอาหาร เครื่องดื่มครบครันค่ะ พร้อมกิจกรรมดีๆอีกเพียบอีกมากมายเลยนะคะ เปิดบริการตั้งแต่วันที่สองธันวาคมสองห้าหกหก จนถึงวันที่เจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ ค่าเข้าชมก็ ผู้ใหญ่ คนละห้าสิบบาทค่ะ ต่อคนนะคะ ส่วนเด็ก ก็จะ คนละยี่สิบบาทต่อคนค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นค่ะ เข้ามาถ่ายรูปมาเช็คอินมาเซลฟี่ กับทุ่งดอกไม้นะคะ สวยๆค่ะ เขาจะมีป้ายบอกทางด้วยนะคะ กับพระธาตุ พันไม้มงคล เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด พันไม้งามพระนามแม่ดอนย่า ควีนสิริกิติ์ ห้าสี ชวนชม สิบแปด สายพันธุ์ แล้วก็เรือนไทยด้วยนะคะ เป็นเรือนไทยที่สวยงามมากค่ะ คุณสมบัติและประโยชน์ของดอกเก๊กฮวยนะคะ ช่วยดับกระหายเพิ่มความสดชื่น ช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายขับเหงื่อ ช่วยขยายหลอดเลือดแดงใหญ่ที่ไปเลี้ยงหัวใจ แก้ร้อนในช่วยดับพิษร้อน เก๊กฮวยดอกขาวใช้ร่วมกับสะระแหน่ใบไผ่ขมจะช่วยบำรุงปอดค่ะ เก๊กฮวยดอกเหลืองช่วยบำรุงตับไตนะคะ ดอกเก๊กฮวยนี่มีสรรพคุณและประโยชน์เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์นะคะ ดีต่อร่างกาย ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ดอกเก๊กฮวยต้นหรือต้นเก๊กฮวยนะคะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีเหลืองค่ะ มีสองสีนะคะ เป็นดอกไม้ดอกตระกูลเดียวกับดอกทานตะวันค่ะ ปลูกมาปลูกมากค่ะ ทางภาคเหนือนะคะ เป็นไม้ล้มลุกค่ะ ดอกเก๊กฮวยจะเก็บเมื่อดอกบาน นำมาตากแห้งเก็บไว้ได้นาน ต้มกับน้ำจะมีสีเหลืองอ่อนค่ะ ด้านหน้าของเรานี่ก็จะเป็นเรือนไทยนะคะ เป็นบ้านเรือนไทยสวยงามมากค่ะ เขาทำบ้านเรือนไทยได้สวยงามมากๆเลยค่ะ สองข้างทางที่เห็นนี่ก็จะเป็นต้นชวนชมนะคะ สวยงามมากค่ะ จะออกดอกเป็นสีชมพูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เขาวางเรียงสองข้างทางเลยนะคะ มีบริการนั่งเรือปั่นด้วยนะคะ นั่งเรือปั่นเล่นชมวิวในบ่อค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ เรามาช่วงบ่ายๆนะคะ แต่ถ้าช่วงเย็นๆคนน่าจะเยอะกว่านี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเดินขึ้นไปไหว้พระธาตุนะคะ เป็นพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุค่ะ มีมาจากสามประเทศเลยนะคะ พระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุศรีลังกา และพระธาตุลาวค่ะ พามากราบไหว้ค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ